สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่องแพมแฟมิลี่เหมือนเดิมนะคะแพมก็ไม่ได้ทำคลิปมาหลายหลายเดือนแล้วเนาะก็เกือบจะเป็นปีนะคะ ก็มีความตื่นเต้นนิดหน่อยนะ วันนี้เราก็จะมาหาอาหารเช้ากันนะคะอาหารเช้าก็ไม่ได้ไกลจากไหนเลยก็คืออยู่บริเวณบ้านนะคะวันนี้เราจะไปเก็บ ยอดฟักทองนะคะ เพราะว่าคุณยายได้ปลูกไว้ในบริเวณบ้านนะคะ ก็คือปลูกไว้เยอะมากเลยแกเอาเม็ดมาทิ้งนะคะ ไว้ตรงที่เราถมดินเนาะมันก็เลยทำให้เรามียอดแล้วก็มีดอกด้วยนะคะ แล้วแพมจะเอาไปลวกนะคะ กินกับ อ่าเขาเรียกว่าอะไรวะ ซุปมะเขือนะคะ วันนี้ไปเดี๋ยวเราไปเก็บกันเลยจ้า อันนี้จะเป็นพวกดอกนะคะ ดอกแบบนี้เขาจะอ่าไม่สามารถเป็นลูกได้นะ ก็คือเราก็ต้องเก็บออกเด็ดออกนะคะ ทางก็ทุลักทุเลนิดนึงนะคะ อันนี้คือทางหน้าบ้านนะคะ เอฟ ซี ไม่ ไม่ใช่ทางไปไร่ไปสวนไปนานะคะ ทางไปไร่ไปสวนไปนาคือหนักกว่านี้อีกนะคะ เดี๋ยวเราจะหาเก็บเอายอดมันก่อนค่ะ อันนี้สวัสดีค่ะนะคะ เห็นไหมคะ น้องมีโชคนะคะ ตัวโตขึ้นกว่าเดิมเยอะแล้วนะคะ จากตอนนั้นที่แบบยังเล็กๆยังเด็กๆอยู่เนาะ ตอนนี้โตแล้วนะคะ มาเดี๋ยวเราเก็บยอดแรกกันก่อน ไม่รู้ว่ามันจะอ่อนไหมนะคะ อุ้ยพี่น้อง มันมีหมากเลยนี่ เห็นไหมคะ มันจะกำลังมีหมากเล็กๆ อันนี้คือยายแกไม่ได้ตั้งใจว่าปลูกแล้วมันจะออกเยอะขนาดนี้นะคะ ก็คิดว่ามันจะตายอะไรเงี้ย นี่อันนี้คือตัวดอกของมันนะคะ ถ้าดอกที่มันบานแล้วเขาบอกว่ามันจะขม เพราะว่า ถ้าบานแบบนี้นะคะ มันจะขม เพราะว่าเห็นไหมคะ มีผึ้งมีแมลงเข้าไปแล้วเนาะ มันก็จะรสชาติขมๆนิดหน่อยนะ อ่ะ เก็บดอกต่อไป อุ้ย เป็นหมากเยอะมากเลย แต่ไม่รู้ว่าเราเก็บยอดมันแล้วแล้วมันจะ มันจะเป็นหมากเหมือนเดิมไหม นี่มาแล้ว <coughs> มาแล้วมาแล้ว มีโชครายงานตัว จุยจุยจุย <laughs> อ่ะลูกอ่ะใส่ใส่ถุงใส่ถุงครับ เอาเอาไปลวกกินกับ อ่า อะไรนะ บักเขือ ซุปบักเขือนะคะ เอาอีก เอาอีกยอด มีหลายคักนะคะ อ้อมบ้านอ้อมเฮือนเลย ก็ซื้อๆนิดนึงนะคะ เป็นหวัดเพราะว่า ตากฝนหลายวันแล้วนะคะ ตากฝนมาจะเป็น โอ้ย สองสามอาทิตย์แล้วค่ะ ทุกคน เพราะว่า ไปกรีดยางใช่ไหม ไปกรีดยางแล้วเราก็ตากฝนด้วยนะคะ อืบชึบ อ่ะใส่ถุงไป เก็บที่ต่อไปค่ะลูกค้า เดินไปทางโน้นค่ะ <coughs> ตอนนี้น้องไทเกอร์ก็ อ่าโตขึ้นแล้วนะคะ อยู่อนุบาลสามแล้วนะคะ ปีหน้าก็จะอยู่ ปีหน้าก็จะขึ้นปหนึ่งนะ ไปเดินลูก
ตรงไหนอีกครับแม่
นี่ นี่นะคะ ดอกมัน <coughs> ไป อันที่จริงเราก็ต้องเก็บเอาดอกอวบๆนะคะ แต่ว่าดอกอวบมันไม่ค่อยมีเนาะ มันเป็นอ่า ฟักทองพันธุ์อะไรนะ ฟักทองพันธุ์อ่า อะไรนะ ลายลายตอกหรือข้าวตอกอะไรสักอย่างนี่แหละ คือแพมซื้อมาซื้อตัวฟักทองมาขายนะคะ
ลายตอกแม่
อย่าลงมาเดี๋ยวลูกเด้อ อันนี้ยอดไม่ใหญ่นะคะ ยอดเล็กๆ นี่ โอเค อ่ะ
แม่มีอีกนะอยู่แถว
เนี่ย อืมขาดนะเกอร์ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณหลังบ้านนะคะ นี่อันนี้ยอดใหญ่ๆอวบๆเลยค่ะ โอ้ยแพมจะเก็บได้ไหมเนี่ย เออโอเคได้อยู่ นี่ ยอดสวยๆเลย
กรอบกรอบจริงๆ แม่มันยังงอกได้เลย
จ้า มันยังงอกได้เอาสวยมาก อันนี้เราสามารถเก็บ ไปขายนะคะ สร้างรายได้เสริมได้นะคะ ในรายวันเนาะ เพราะว่า
แม่เอาไปอะไร
เราทำเป็นแบบว่ามาละสิบบาทอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
น้องฮันก็ได้
โอเคครับ อ่ะ
เข้ามามันเต็ม
บอกเข้าหน้าไอ้เต็มๆบอก อันนี้จะเก็บยากหน่อยนะ โอ้ อันนี้มันมีลูกนะมาก ไปะพอแล้วล่ะ โอเค โอเคค่ะ หลังจากที่เรานะคะ เก็บเนาะ อ่า ยอดของฟักทองมาแล้วนะคะ เราก็ต้องทำการ เอาขนของมันนะคะ ออกก่อนนะคะ ที่มันเป็นขนๆแบบนี้นะคะ เวลาเรากินนะ เขาบอกว่ามันจะอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ มัน บ้านหนูมันจะเรียกว่าคาย อ่า มันอาจจะระคายเคืองที่ปากที่คอของเราได้นะคะ เราก็ต้องเอาออกก่อนเนาะ นี่มัน มันจะเป็นฝอยๆเลยนะคะ นี่ มันจะเป็นเส้นใยนะคะ เส้น เส้นใยของตัว อ่า ยอดฟักทองค่ะ ถ้าเราดึงออกแล้วมันก็จะเป็นใสๆเลยนะคะ ก็จะเป็นเขียวๆใสๆเลย เหมือนแบบความรู้สึกนะคะ เหมือน <laughs> เหมือนมือสมัครเล่นเลยนะคะ เหมือนไม่เคยทำ YouTube มาก่อนนะคะ แบบว่าเงอะเงอะงะงะมาก โอเค เดี๋ยวตอนนี้แพมก็ขอ ลอกอ่า
เรามีที
ตัวนี้ออกก่อนเพื่อที่จะทำการลวก
่ว่า เนี่ย
เช็ดหน้าเช็ดหน้า
ไปเช็ดหน้าแต่งตัวครับ ไปให้พ่อแต่งตัวให้เลยครับ
แล้วก็ให้พ่อไปส่งเลย ให้พ่อไปส่งด้วย
โอเคครับ ได้เลย ตามสบายครับ
เช็ดหน้าเช็ดหน้า เรียบร้อย
แม่
จ๋า
พ่อ
เลย
เยอะ
อันนี้ก็ลอกเหมือนกันนะคะ
คนคนที่
ไม่ว่าจะเป็นดอกหรือไม่ไม่ว่าจะเป็นยอดเราก็ต้องลอกออกเหมือนกันนะคะ
ทำการบ้าน มีแล้ว แล้วคนอื่น แล้วหมดก็คือแป๊บเปอร์แป๊บเปอร์คนทำงานซ้ายที่สุด
ว้าวปิ่น
สวัสดีครับ
ไปไปแต่งตัวไปโรงเรียนลูกสายแล้ว
ครับ บ๊ายบายผมไปโรงเรียนก่อน
น้องมีโชคแล้วก็น้องมีตังนะคะ ตอนนี้มีลูกหมาอยู่ที่บ้านสองตัวนะคะ อันที่จริงก็เลี้ยงมาหลายตัวแหละ แต่ว่าน้องก็ตุยไปแล้วนะคะ
เลี้ยงหลายตัวเลยตัวตัวนี้ตัวนี้แห้งดื้อ
อันนี้เขาเอาอยู่บ่
ไงไอ้ไม่แมงหมา
อันนี้เขาเอาอยู่
ให้รอ
อืมหมา
ไม่แมงหมา
โอเค
สู้
เราต้องเด็ดอันนี้ออกนะ
เยอะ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 
อันที่จริงแพมก็ทำกับข้าวไม่เป็นนะก็ถามพ่อบ้าน
อาทิตย์
เพราะว่าพ่อบ้านทำกับข้าวเป็น
เยอะ
เลยกินข้าวกินข้าว เอาว่าเลย
โอเค เดี๋ยวเราจะแกะกันหมดนะคะ เดี๋ยวมาดูอีกทีตอนแกะหมดเลยนะคะ
ดู ดูดู ว่าย
โอเค ตอนนี้เราก็เหลืออีกนิดนึงนะคะ ก็จะเสร็จแล้ว
ก็ได้เลยก็ได้เลยกู กู
แล้วส่งหายหน้าอ่ะ
ดูดู งาน
อันนี้เราเก็บนิดเดียวนะคะ
มีไหม
เราไม่ได้เก็บเยอะนะ เก็บนิดเดียวเพราะว่ากลัวกินไม่หมดนะคะ เราเอาไว้กินหลายวันนะคะ เพราะว่าบางครั้งแบบนี้นะคะ เราก็สามารถเอาไปแกงใส่หน่อไม้ได้ โอเค ตอนนี้กาละมองก็ร้อนแล้ว
นี่
เกปวดเนี้ย โอเค นี่นะคะ เราก็จะได้ประมาณนี้เดี๋ยวเราเอาไปล้างกันเลยจ้า
ไม่เป็น ไม่เป็น ไม่
ว้าย
กับข้าววันนี้ของเรานะคะ ก็จะมีนี่เลยค่ะ ซุปมะเขือนะคะ แซ่บบ่แซ่บกะแซ่บคือเก่าค่ะพี่น้องนะคะ <laughs> อร่อยเหมือนเดิมนะคะ อันนี้คือซุปมะเขือนะคะ ที่เราจะเอามากินกับอ่า ลวกผัก แต่ว่าตอนนี้ผักยังไม่ได้ลวกนะคะ เรากำลังตั้งหม้อ อันนี้คือ แกงอ่าฟักใส่กระดูกหมู เมนูวันนี้นะคะ เอาสามอย่างกับพ่อนะ ของลูกมีแล้วนะ กินแล้วก็แต่งแต่งตัวแล้วก็ไปโรงเรียนนะคะ แยกย้ายไปทำหน้าที่นะคะ ของแต่ละคน โอเค เดี๋ยวรอลวกผักเสร็จนะคะ
ให้น้อง
โอเค อันนี้ก็ลวกเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะตักใส่จานเลย
ไม่ใช่น้องกด
อ่า คนที่
น้องตัวแม่
ไม่ใช่น้อง
<laughs> คนที่ลวกก็ไม่ไม่ใช่หนูหรอกนะคะเป็นคนเอาใส่หม้ออยู่แต่ว่าหนู
ตัวแม่แม่ก็
ให้น้องก็ให้
ไม่รู้ว่าอันไหน อันไหนคือสุกหรือว่าอันไหนคือดิบนะคะ แต่พ่อบ้านบอกว่าสุกก็คือมันจะนิ่มๆ
ฮะ
ตอนนี้พ่อบ้านก็แต่งตัวให้อ่าน้องไทเกอร์ไปโรงเรียน โอเค นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ
เอาปีเตอร์
ก็ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอขอบพระคุณเอฟ
เอาปีเตอร์กันเหรอ
ซี ทุกท่านนะคะที่แวะเข้ามารับชมนะคะแล้วก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ
ไม่หัวปีเตอร์
ขอตัวทานข้าวแล้วก็ไปทำงานก่อน วันนี้ยังไม่แน่ใจเลยว่าจะได้ไปไหน คือตั้งใจว่าจะไปกรีดยางค่ะแต่ว่ารู้สึกว่าฝนมันจะ มันจะมาแล้วคงจะไม่ได้ไปนะคะ
โอ๊ย
ถ้าวันไหนได้ไปเดี๋ยวจะพาไปชมสวนยางนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย